น้องไม้ น้องไม้
สวัสดีค่ะพบกับช่อง รอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องสมัยนะคะก็จะ ไปรับหลานกัน รับหลานรับหลาน ก็คือดีใจมากรับหลาน หลานจะมาจากอยุธยา อยุธยาเลยแหละ คือพูดผิดผิดถูกถูกนะคะ เพราะว่า ตื่นเต้นมากหลานจะมา เออเดี๋ยวเราก็จะไปรับหลานกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับหลานก็คือต้องนอนก่อนนะคะ ไม่งั้น ตื่นไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่นอนนะคะ น้องไม้ตื่นไม่ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวน้องไม้นะคะจะไปขอตัวไปนอนกันนะคะท่านผู้ชม บายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ หนึ่งสองสาม ไป
ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ น้องไม้หลับแล้วค่ะทุกคน กลัวไม่ได้ไปรับแมวด้วยนะคะ น้องไม้ ตื่นไปรับหลานแล้ว ตื่นได้แล้วค่ะ ไปรับหลาน
ไปรับหลานกันก็ต้องนอน เออเลยแต่ว่าก็ ต้องไปรับหลานนะคะไปกันเลย ออกจากบ้านแล้วค่ะ นี่คือบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปรับ พี่สาวเรากับหลานเรากันไปรับกันดีใจมากนะเจอหลานแล้วเอาไม่ถ่าย
ต้องขอไปถ่ายด้วย เออไปไปเจอหลานแล้ว
อะไร ดีใจอ่ะ
มายมานั่งหลังกับแมวเลยมายอ่ะ
โอเค ได้ ได้หมดทุกอย่าง
อ๋อทิ้งไอ้บูพีได้ไงเนี่ย หนักนะ
ทำไมมันหล่อจังเลยอ่ะ หล่อแล้วก็อ้วนมากเลย อ่าหนูได้ตังค์มาด้วยห้าร้อย
เข้ายังไงวะเดี๋ยวไปเข้าทางรถ
ได้จากพ่อเราแล้วเนี่ยสโน
อ่ะมายนั่งกับพีกับสโนเปิด
ภูพี
เออ
อ้าวเลย ภูพีอ้าวอะไรคะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
ไม้สโนสโน
นี่ค่ะทุกคน นี่หลานเรา มองกล้องสิสโน เขา เขาเขินไหมเขามองนี้สโนมองกล้องมองกล้องอ่ะ มองกล้องอี น่ารักมากหันหน้าหนีทำไม หันหน้าหนีกล้องนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ยเห็นตัวเองไหมสวยไหมคะ ในรูปสวยไหม เห็นตัวเองในกล้องไหมคะ นี่หลานผู้หญิงนะคะ หลานเป็นผู้หญิง นับก็เป็นผู้หญิง คันแขว เหี้ย หูหลา หาหลานชายก่อนค่ะ หลานชายนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้อยู่บนรถนะทุกคน หลานชายนั่งอยู่ตรงนี้จริงด้วย นี่ หลานชาย เดี๋ยวทำกล้องหลังก่อน นี่ค่ะเรากำลังจะกลับบ้านนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ถ่ายน้องด้วยนี่ถ่ายน้องด้วย
นี่คือหลานเราค่ะทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นคนนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นแมวค่ะ หลานอีกตัวก็คือนอนอยู่ใต้รถนะคะ นี่เรากำลังจะกลับบ้านนะคะแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นด้วย แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้บังนะคะ